JanssonSweden family จ้า มาจ้า มาเก็บเห็ดเด้อจ้า สาวเอียดีก็เก็บเห็ด เอ๊ะ เก็บปลาโลบ้านน้ำ เก็บเห็ดน้ำ เออ ปลาโลบ้านเราเก็บแล้วไง อันนี้สิย่างกลับบ้านเด้อจ้า เจอเห็ดก็เลยพากันกับลูกเก็บ ทำดีๆ ลูก เห็ด ไปเก็บหม่องพูน มาจ้า มาจ้า พูน เห็ด เห็นบ่จ้า พูน นี่กะถัง ถังเห็ดจ้ะ ไป พูน พูน อีหล่า พูน พูน ซาบลาบอยู่พูน มาจ้า มาจ้า พูน เห็ดพูนน่ะ อยู่พูนพร้อม เก็บอีหล่า เก็บ <laughs> เห็ด โอ้ย ทางนี้ก็มีเห็ดหลาย ทางนี้ก็เห็ด พูน ทางพูนก็เห็ดจ้ะ พูน น่าสิพามาเมือง พี่ นี่ก็เห็ด พูนน่ะ เห็ด เห็ด เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดแคนตาเลน โอ้ พูนน่ะ เอ้ย ไปจ้า น่าสิไปเก็บซอยลูกสาวก่อนเด้อจ้าเด้อ ไปเก็บซอยลูกสาวก่อน เอ้ย เก็บอีละ อึ๊บ น่าสิมาเก็บทางนี้ เอาถังวางไว้ ลูกสาวเก็บพร้อม เก็บเห็ด เห็ดหลายหลาย เออ นั่นแหละ ค่อยๆ เก็บลูก แล้วก็จะถึงป่ากลับบ้านแล้ว สิพาลูกย่างออกจากป่าเก็บกลับบ้านเลยจ้ะ เจอเห็ดพอดี ดงเห็ด <laughs> ดงเห็ดจ้ะ เก็บเอา เดี๋ยวแม่สิเลือกเอาอันสวยๆ ไปขาย อันใดพอเอาไปแกงเฮา เก็บไปแกงนำ เอาไปขายนำนะ แค่อยู่เอาถุงมานำ <laughs> เอาสิพาลูกย่างกลับบ้านเลยจ้ะ ดอกเห็ด ดอกเห็ดโดดบน เออ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร เออ ไม่เป็นไร เก็บเอาเลย แม่เอาไปแกง ไม่เป็นหยัง แม่เอาไปแกง แล้วก็เอาสวยๆ แม่เอาไปแกง ดอกนี้ มันอยู่นำ มาจ้ะ มาเก็บเห็ด ดงเห็ด ดงเห็ดพุ้น ดอกเห็ด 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 พุ้นนะ เบิ่งแต่ละดอกนี่พุ้น ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เก็บ เก็บ มันอยู่ใต้มุสานี่ล่ะ แล้วก็ปิดไว้นำจ้ะ ให้เชื้อเห็ด ปีถัดไปก็มาเก็บอีก ลูกสาวก็เก็บเห็ดซอยแม่ เก่งคือหยัง เออ
Jag tror att jag skulle bara plocka blå.
ว่าสิเก็บแต่บะโลบอะ เจอเห็ดก็เก็บเห็ดนำล่ะลูก เก็บไปแกง เก็บไปขายนำ ฮะ เก็บไปแกง เก็บไปขายนำ ไว้จะซื้อข้าวต้มขนมอีหล่ะ เก็บ ดอกงามๆ อยู่ใต้มุสาจ้ะ ใต้มุสา ดอกใหญ่ๆ ใต้มุสาจ้ะ มุสาออก เฮาค่อยเอามุสาปิดไว้จ้ะ เชื้อเห็ด ปีถัดไปมันก็มาอีก ดอกนี่ก็ใหญ่ ใหญ่หลาย ลูกสาวว่าเมื่อยแล้ว หลายหลาย เมื่อยแล้วลูกสาวว่า มาเด้อ แม่แม่เอฟซี มาเก็บเห็ดนำสาวเอียดิดเด้อ เนี่ย มันก็แอบอยู่นำมุสาจังซี่ล่ะ เปิดมุสาออก พุ้น หลายคัก หลายคักจ้า หลายคัก เก็บลูก ไปเก็บอีก เออ เก็บลูก เก็บอีก หม่องนี่ เอ้ย จ้า เก็บเห็ดนะจ้า เก็บเห็ดนำสาวเอียดิดนะจ้า เห็ดนำสาวเอียดิดเด้อจ้า เอ้ย เก็บเห็ด เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดจ้า สาวเอียดิดก็เก็บเห็ดอยู่จ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana กับสาวเอียดิดนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เก็บเห็ดต่อจ้า